ก่อนไปอ่านหนังสือวันนี้ กินก่อน เพราะว่าเราจะลงไปนั่งคาเฟ่เขาไม่มีข้าว เราก็ต้อง ตุน อันนี้คือ ฝากเพื่อนหิ้วมาให้เมื่อคืน เพื่อนน่ารักมาก กุ้งอันเดิม น่ากินมากโรยลงไปแบบนี้เลย ใส่แบบนี้เลยจ้า แล้วก็ซีฟู้ด ไปอย่างนี้เลยเท่านั้น จริงๆอร่อยทั้งสองซอสเลยแต่ว่า วันนี้อยากกินซีฟู้ด หิว นี่เลย <gasps> หน้าตาดีมาก กินเลย อร่อย <laughs> พอมันร้อนมันสั่น หก หกเรียบร้อย